แจกสูตรตีบ้าน 15 จำนวน 3 สูตร อัปเดตล่าสุดกับอาคมบล็อกน้ำแข็ง แก้วทดสอบแล้วว่าทั้ง 3 สูตรเล่นง่ายและทำ3ดาวได้ดี รับชมแล้วนำไปเล่นตามได้เลย สูตรที่ 1 เป็นการใช้มังกรครับ เราจะใช้มังกรเอาไป 16 ตัวเลย แล้วก็ใช้น้ำยาโคลนผลิตเอง 3 ขวดคนในแค่ 1 ขวดเป็น 4 ขวดนะครับ แล้วก็มีอาคมบล็อกน้ำแข็งครับท่านผู้ชมไม่ใช้อาคมบล็อกน้ำแข็งนะครับ หรือว่ายังไม่ได้ปลดล็อกก็ใช้น้ำยาแช่ 2 ขวดได้ แต่ก็แนะนำเป็นยาบ้าน 1 ขวดจะดีกว่าเนาะ แล้วก็แก้วใช้อาคมบล็อกน้ำแข็งเลเวล 1เลย ก็เดี๋ยวเราไปเล่นกัน ทางแคนครับแก้วแนะนำว่าให้ขอเป็นซูเปอร์เยตินะจะช่วยผู้ชมโจมตีได้ง่ายขึ้น ถ้าผู้ชมขอซูเปอร์เยติไม่ได้นะครับสามารถที่จะเปลี่ยนเป็น เยติ 2 ตัวก็ได้นะครับแบบนี้เลย แต่แก้วบอกเลยนะครับว่าซูเปอร์เยติจะ ตึงกว่านะ เดี๋ยวแก้วเลือกไปนะครับแล้วผู้ชมไปดูกันว่ามันตึงแค่ไหน ส่วนผู้กล้านะครับเราจะใช้ queen ครับไปกับ ลูกธนูยักษ์แล้วก็ ตุ๊กตา action figure นะครับถ้าไม่มีตุ๊กตา action figure ใช้หุ่นเชิดผู้เยียวยาได้นะครับแล้วก็เจ้าชายนะครับไปกับกางเกงเหล็กก้าแล้วก็ มงกุฎมืดมิดนะครับถ้าไม่มีมงกุฎมืดมิดก็เปลี่ยนเป็น ลูกสมุนได้นะครับแล้วก็ปูนครับไปกับ2คัมภีร์ ถ้าผู้ชมอยากได้ ความคุ้มข้างนะครับก็เปลี่ยนจากอาคมเยียวยานะครับเป็นอาคมคุ้มข้างได้เลยนะครับแต่แก้วคิดว่า อันนี้เลยนะครับตำราคุ้มข้างดีกว่าเนาะ ตำราเยียวยาดีกว่านะครับแล้วก็เจเราจะไปกับหอกติดจรวดแล้วก็รองเท้าบูทไฟฟ้านะครับก็จะประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราไปโจมตีกัน เจอบ้างแล้วนะครับบ้านที่แก้วจะตีชมกันครับเราก็ดูเลยนะครับว่าเข้าด้านไหนนะครับแก้วเห็นว่าเครื่องกดอากาศครับเป่าไปด้านบนด้านล่างครับแล้วก็ป้อมผู้อยู่ด้านบนด้านล่างครับเราเข้าไปได้เช็คว่าสแคนครับว่ามีถังแคนไหมถ้ามีเราอาจจะใช้ควีนลงไปด้านบนฉันแก้วคิดว่าแก้วจะเข้าไปนะครับบริเวณด้านซ้าย เข้าไปนะครับแล้วไปเททหารที่บ้านกัน ก็ใช้ควีนครับลงไป ซูมเข้าไปลึกๆเลยนะครับแล้วก็แตะลงไป ยิงเครื่องกวาดอากาศได้นะครับได้ป้อมพูด้วย แล้วก็จะเข้าไปกันจากนั้นใช้มังกรครับลงไปด้านซ้าย แล้วก็ใช้ปู เจ้าชายลงไปนะครับเราใช้ เจลงไปเลย แล้วก็ใช้ด้วยหอกเข้าไปนะครับเราใช้ skill คาพิวตะเลยนะครับเพราะมังกรเจ็บเยอะเลย แล้วก็ใช้น้ำยาโคลนครับลงไปที่เรือหอกกันครับดูเงานะว่ามันอยู่ตรงไหน เราปล่อยยาโคลนลงไป แล้วก็ใช้อาคมบล็อกน้ำแข็งลงไปที่ด้านหน้าก่อนเลย โอเค แล้วเจ๊ใช้ทำไม่ตายเลยนะ แล้วก็จะโจมตีเข้าไป เราใช้อาคมบล็อกน้ำแข็งลงไปได้นะครับถ้าจำเป็น ซึ่งแก้วมองว่ายังเก็บไว้ก่อน โอเคแก้วเก็บอาคมบล็อกน้ำแข็งไว้ก่อนนะ แล้วก็คงต้องปล่อยมังกรตายลงไป เราใช้อาคมบล็อกน้ำแข็งไป2ตัวนะครับเพื่อที่จะบล็อกตรงนี้เลย ให้มังกรเข้ามาฆ่าป้อม หอคอยแก้มนูนั่นเอง แล้วก็มังกรจะขึ้นไปนะครับแล้วก็ไปด้านขวาจากนั้นก็จับลงไปด้านล่างครับส่วนใหญ่ถ้าเจอบ้านต่อต้าน2ดาวนะครับเรามักจะได้3ดาวนะครับก็จะเป็นการเอาบ้าน15นะครับมาโจมตีบ้าน16นะฮะก็ถือว่าพอโจมตีได้นะครับก็ไปลองเล่นดูกันเนาะส่วนตัวแก้วชอบสูตรนี้มากๆเลยนะครับอันดับหนึ่งเลยแหละที่แก้วชอบ แต่ว่ามันก็ต้องการจังหวะให้ดีนะครับบางทีเราลงตอนต้นครับแล้วเจ๊เจ็บก็มีเหมือนกันนะต้องดูให้ดีนะครับว่าเจ๊เจ็บมังกรตายเยอะหรือยังถ้าเริ่มเลือดจะหมดเนี่ยเราใช้ทำให้ตายปูได้เลย แล้วเราก็จะคว้า3ดาวได้นั่นเอง ก็จะประมาณนี้เลยนะครับกับสูตรมังกรโคนซูเปอร์เยติที่แก้วชื่นชอบนั่นเอง เดี๋ยวเราไปชมสูตรที่2กันต่อเลย สูตรที่2เจ๊ล่องหนซูเปอร์หมูป่าบอกเลยนะครับว่าสูตรนี้ทำ3ดาวได้ง่ายมากๆเลยแก้วอยากเชิญชมได้ลองเล่นกันนะครับก็แก้วพยายามหาสูตรที่มันทำ3ดาวได้ดีนะครับบางสูตรเป็นสูตรที่ดีแต่ว่าทำ3ดาวได้ไม่ค่อยดีนะครับก็เลยไม่ได้หยิบมาวันนี้หยิบสูตรเจ๋งๆมาทั้งนั้นเลยสูตรนี้เราจะใช้ เจ๊ล่องหนนะครับก็เอาน้ำยาล่องหนไป9ขวดเลยแล้วก็ใช้น้ำยาเพิ่มเลือด1ขวดนะครับคุณผู้ชมจะใช้น้ำยาล่องหน11ขวดก็ได้แต่แก้วคิดว่าติดเพิ่มเลือดเป็น1ขวดจะช่วยให้คุณผู้ชม อยู่กับซูเปอร์คนขี่หมูป่าได้ดีมากขึ้น แล้วก็ถ้าแค่เราจะขอเป็น ซูเปอร์ลูกกระจอก4ตัวเนาะบ้าพิษแล้วก็รองทานครับเรามาดูผู้กล้ากันครับเราเอาคิงไปกับรองเท้าบูทแผ่นดินไหวบนนำแหลมครับแล้วก็ทางฝั่งของควีนครับไปกับกระจกวิเศษแล้วก็ตุ๊กตา action figure ครับส่วนปู่ไปกับ2คัมภีร์เพื่อที่จะเยียวยาคนขี่หมูป่านั่นเองแล้วก็เจนครับเราจะใช้ ขวดน้ำยา เร่งรีบครับแล้วก็รองเท้าบูทไฟฟ้านะครับเดี๋ยวเราไปโจมตีกัน ก็แก้วจะพาคุณผู้ชมครับไปโจมตีตอนนี้เลย เจอบ้านนี้แล้วนะครับเป็นบ้าน16ที่โหดใช้ได้เลยนะครับการโจมตีนะครับเราจะเน้นโจมตีป้อมที่โจมตีแบบกระจายนะครับอาจจะเป็นเครื่อง ยิงหินครับแล้วก็ป้อมอินทรีนะครับแก้มองว่าเราเข้าไปด้านซ้ายไปโจมตีป้อมอินทรีแล้วเครื่องยิงหินได้เนาะเราจะเข้าไปกันก็แก้วจะปล่อยเจลงไปด้านซ้ายเลยนะครับแล้วก็ใช้ น้ำยาล่องหนครับลงไป1ขวดเลย ก็จะล่องหน4วินาทีนะครับคุณผู้ชมก็ใช้ต่อไปได้นะครับเราล่องหนลงไปเพิ่ม เราโดนยิงมานะครับเจ็บเหมือนกันเราใช้ล่องหนลงไปเพิ่มครับแบบนี้เลย ต้องลงไวหน่อยเนาะเพราะเลือดเราเหลือน้อยแล้วนะครับเราใช้ล่องหนลงไปเพิ่ม แล้วก็จะเข้าไปนะครับแก้วล่องหนลงไปเพิ่ม ล่องหนลงไปเพิ่มครับใช้ขวดน้ำยาเร่งรีบเลย เราไม่ได้ไปด้านบนนะที่หอคอยคมพิษเลยนะ เราใช้ล่องหนลงไปเพิ่ม ได้บ้านไหม เราใช้ล่องหนลงไปเพิ่มนะครับแบบนี้เลย หวังว่าจะเอาบ้านครับก็จะได้ไหม ได้เนาะดีเลย โอเคได้คมพิษด้วย เราจะเข้ากันครับแบบนี้แก้แนะนำให้เข้าที่ป้อมมิซีนะครับก็ทำการใช้ลงฐานลงไปด้านบน ปล่อย king queen ลงไปนะครับแล้วก็ใช้ เตาหลอมลงไปด้านบนเลยนะครับเราใช้ซุปเปอร์ขี่หมูป่าครับลงไปเป็นนักกระดาน ปล่อยปูปล่อยปุกปิก แล้วก็ลากเข้าหัวเข้าไป เราจะใช้ skill คัมภีร์มาตากันครับก็จะปล่อยลงไป จังหวะนี้เลย ใช้ตอนต้นเลยเนาะ ก็จะได้เยียวยานั่นเองและปูก็จะเข้าไปนะครับเราใช้น้ำยาบ้าลงไปได้แก้วปล่อยยาบ้าลงไปนะครับใช้เพิ่มเลือดลงไปเลยเพราะว่าอาวุธโจมตีแบบกระจายนะครับค่อนข้างเยอะเลยไม่ว่าจะเป็น mortar นะครับหรือว่าเครื่องยิงหินเราใช้เพิ่มเลือดเข้าไปช่วยนั่นเอง แล้วก็ด้านล่างนะครับ king จะลงไป ด้านบน queen จะลงมานะครับเราใช้ ไปต่อได้นะครับซุปเปอร์คนขี่หมูป่าก็จะลงมา แล้วก็จะเข้าไปนะครับเจอ single target นะครับเป้าหมายเดียวไม่กลัวอยู่แล้วเรากลัวหลายเป้าหมายเนาะ โอเคแก้วใช้ระเบิดให้กับ king ใช้ระเบิดให้กับ queen ด้านขวา เราได้สัมมนาไหม ดูเหมือนเราจะไม่ได้สัมมนานะคุณผู้ชม ก็เราจะใช้คนเถื่อน มังกรน้อยธนูลงไป โอเค king จะเข้าไปนะครับ king มีท่าไม่ตายนะ queen มีท่าไม่ตายนะครับก็ใช้ได้ queen จะเข้าไปนะครับเราก็จะ เสกท่าไม่ตายให้กับ queen ยูนิคอร์นโดนยิงไปเนาะ โอเค แล้วก็คว้าสามดาวได้แบบงงๆเลย ก็จะประมาณนี้เลย สูตรที่3สูตรสุดท้ายได้แก่ซูเปอร์นักขว้างหิน smash นะครับเราจะเล่นสูตรนี้กันครับแต่สูตรนี้จะต้องใช้ skill หน่อยเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะเล่นอย่างไรแล้วก็ใช้ซูเปอร์นักขว้างหินนะครับเอาไป3ตัวเลยนะครับแล้วก็ใช้น้ำยาแผ่นดินไหวน้ำยาล่องหนครับไปใช้ปู่วอกลูกไฟเดี๋ยวเราไปโจมตีกันแล้วก็เรามีฐาน clan ครับเป็นซูเปอร์ลูกกระจอกอีกแล้วนะครับแล้วก็โรงฐานบ้าพิษเนาะเราผู้กล้านะครับ king ไปกับรองเท้าบูทแผ่นดินไหวบอลหนามแหลมเอา queen ไปกับกระจกวิเศษแล้วก็ตุ๊กตา action figure ปูไปกับอัญมณีคุ้มข้างลูกไฟนะครับแล้วก็เจนครับไปกับหอกติดจรวดและรองเท้าบูทไฟฟ้าเดี๋ยวเราไปโจมตีกัน เจอบ้านหรือเอานะครับบ้านที่แก้วจะตีชมกันครับมาถึงก็ดูเลยนะครับว่ามีถังแคนไหมนะครับถ้ามีเรายิงลูกไฟไปก่อนแก้วมองว่าเรายิงลูกไฟนะครับไปที่เสาลาวานครับน่าจะคุมเลยหรือไม่ก็ที่ปืนใหญ่เด้งดึงเนาะเราจะปล่อยปูนครับลงไปด้านล่างแก้วปล่อยปูบอลลูนนางฟ้าลงไป ปูก็จะวอล์กเข้าไปนะครับแล้วก็จะโจมตีไปที่ เสาลาวากัน แล้วก็จะเข้าไปนะครับแล้วก็ใช้น้ำยาล่องหนลงไปได้นะครับแก้วมองว่าแก้วจะใช้น้ำยาล่องหนครับลงไปที่ ด้านซ้าย แล้วใช้ปู่ยิงลูกไฟอ้าวปู่ยิงไฟไปด้านบนนะครับผู้ชม ไม่ยิงไปด้านซ้ายนะครับโอเค แล้วก็พลาดเลยนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรครับมีการผิดพลาดได้ผู้ชมต้องฝึกยิงลูกไฟให้แม่นนะ แล้วก็เราตัดทางก่อนครับด้านขวา เราให้ทางฝั่งของปู่ไปนะครับแล้วก็เราใช้ลงฐานลงไปด้านซ้ายเลย จากนั้นครับเราจะใช้ ระเบิดเปิดกำแพงครับเพื่อที่จะกำแพงตรงกลางและใช้มังกรน้อยตัดทางเลย ปู่ก็จะเข้าไปนะครับเราใช้โกแข็ง ลงไปได้นะครับแล้วก็ใช้คิง เราใช้คิงนะดึงปู่ไป อาจจะต้องใช้น้ำยาล่องหนไปที่ปู่ไหม แก้วปล่อยปุกปิก นักขว้างหิน ยักษ์ใหญ่ไฟฟ้าขวานแล้วลักข้าหัวลงไป แล้วใช้น้ำยาล่องหนลงไปก่อน ถ้าไม่ตายคิง ปล่อยยาบ้าลงไปปล่อยเจลงไป โอเคเราเข้าไปได้เนาะ เราใช้อาคมบนน้ำแข็งได้นะครับแก้วใช้ยาบ้าลงไป เราโจมตีบ้านครับเราบล็อกน้ำแข็งไปก่อน เราบล็อกน้ำแข็งเพิ่มนะครับแบบนี้เลย คินใช้ให้ไม่ตาย เจ๊ให้ไม่ตาย โอเคก็จะมั่วๆนิดนึงเนาะแต่ว่าก็พอโจมตีได้นะครับผู้ชม อาคมพิษของบ้านทำลายเสร็จแล้วนะครับทำงานเสร็จแล้ว แล้วก็ไปต่อนะ ควีนขึ้นไปนะครับได้สารวาถือว่าดีเลย แล้วก็จะไปด้านขวากัน ด้านบนครับมีซุปเปอร์ลูกกระจอกที่ออกมาจากถังแคนก็จะมาช่วยโจมตีนะครับแล้วควีนก็จะไปด้านขวานางฟ้านะครับรอดไหมจะตายแล้วนะครับอีกนิดเดียวเรามี นางฟ้าเยียวยาอยู่นะครับก็เลยไปต่อได้ เรามีฐานเรือนะครับเป็นบอลลูนแก้วลืมใช้นะครับต้องปล่อยไปเช็คกับดักลูกโป่งสี ดำลูกโป่งสีแดงเนาะเราใช้นักลักหัวนะครับลงระเบิดนะครับลงไปเพื่อที่จะเปิดกำแพง และปู่ก็จะโจมตีมานะครับเราก็สามารถที่จะโจมตีได้นั่นเองควีนออกมาได้นะครับก็จะโจมตีโซนด้านบนและลงมาด้านล่างครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับและนี่ก็เป็น3สูตรที่แก้วนำฝากกันนะครับผู้ชมกับสูตรในวันนี้นะครับที่ได้เล่นไปกันครับมีสูตรมังกร มีสูตรซูเปอร์คนขี่หมูป่าแล้วก็มีสูตรนักขว้างหินครับก็อย่างที่ผู้ชมได้ชมเนาะเอาไปซ้อมกันนะครับเดี๋ยวแก้วใส่ลิงก์จะทันไว้ให้ในคำอธิบายนะครับกดที่ลิงก์เพื่อเซฟสูตรได้เลยนะครับทั้ง3สูตรนี้นะครับบอกเลยนะครับว่า แก้วมีสูตรหนึ่งที่แก้วประทับใจนะครับแล้วก็ชอบมากๆเลยชมอาจจะเดาไม่ถูกใช่ไหมว่าแก้วชอบสูตรไหนมากที่สุดเลยนะครับสำหรับบ้าน15ในวันนี้นะครับ3สูตรนี้สูตรที่แก้วชอบที่สุดเลยนะครับก็คือสูตรนี้เลยนะครับเป็นสูตรหมูป่านะครับคนขี่หมูป่าสูตรที่แก้วมองว่ามาเล่นง่ายแล้วก็ทำ3ดาวได้ดีนะครับบอกเลยนะครับว่าถ้าเจอบ้าน15เท่ากันครับยังไงก็ได้3ดาวนะครับผู้ชมหาจังหวะที่จะใช้ท่าไม้ตายของปู่นะครับให้กับซูเปอร์คนขี่หมูป่าให้ดีแล้วก็ใช้แมวเพิ่มเลือดลงไปนะครับเพื่อไม่ให้หมูป่าตายลงไปเพียงเท่านี้ก็จะมีโอกาสลุ้น3ดาวเลยยังไงก็ฝากคุณผู้ชมเอาไปเล่นกันด้วยเนาะหากผู้ชมใช้แล้วชอบคุณผู้ชมสามารถเติมและสนับสนุนแก้วได้ง่ายๆนะครับเพียงแค่ใช้โค้ดแก้วกล้าก่อนเติมเกมแก้วใส่ลิงก์ใช้โค้ดไว้ในคำอธิบายแล้วนะครับกดที่ลิงก์เพื่อใช้โค้ดได้เลยครับขอบคุณทุกท่านที่ใจดีสนับสนุนแก้วมาตลอดแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ